คุณหมอคะเมื่อสามวันที่แล้วดิฉันบังเอิญเห็นสามีดูหนังโป๊แล้วช่วยตัวเองค่ะคือไม่รู้ว่าทำมานานเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ดิฉันรับไม่ได้
อืม
ทำไมต้องไปดูไปจินตนาการกับผู้หญิงอื่นแทนที่จะมาทำกับเราทั้งๆที่เราก็นอนอยู่ข้างๆค่ะตอนนี้ดิฉันแยกกันนอนกับสามีนะคะเพราะว่าขยะแขยงเขาไม่อยากมองแม้แต่หน้าเขาค่ะพักหลัง
อืม
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาสามีไม่ค่อยมีกิจกรรมกับเราบางครั้งก็จะมีไม่แข็งตัวทำอยู่ดีๆก็อ่อนตัวค่ะเป็นเพราะเขาช่วยตัวเองใช่ไหมคะดิฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะดิฉันคิดว่าเขาคงจะมีความสุขกับการช่วยตัวเองมากกว่ามาทำกับเราแล้วก็ดิฉันจะอยู่กับเขาไปเพื่ออะไรคะในเมื่อไม่มีเราเขาก็มีความสุขได้โอ้
เป็นผู้หญิงผู้หญิง
ดิฉันอยากจะขอคำแนะนำจากคุณหมอหน่อยนะคะว่าจะเปลี่ยนความคิดนี้ยังไงดีหรือว่าเลิกกันไปเลยดีคะ
โอ้โห
ดิฉันอายุสามสิบสองสามีสี่สิบสี่ค่ะแต่งงานมาเก้าปีนะคะลูกชายหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบค่ะ
จริงเราต้องเห็นใจเลยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
คนที่เรารักเนี่ยมีคนมาดึงความสนใจ แล้วก็เป็นความสนใจทางเพศด้วย
อืม
มันก็ทำให้เสียเซลฟ์ได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะจะว่าไปแล้วน้องภูมิจูรดีว่าชายหนุ่มทั้งหลาย
ครับ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องปกตินะครับคนที่ผู้ชายที่ดูหนังโป๊นี่คือคนปกติผู้ชายที่ไม่ดูหนังโป๊นี่คือผิดปกติครับ
ค่ะ จะแปลกๆนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็
อ่า ค่ะ
ก็ยังเป็นเรื่องปกติที่เขายังดูกันอยู่
ใช่แล้วค่ะ ขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าโทรศัพท์มือถือคือปัจจัยที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบางคนหลายคนอาจจะบอกว่าหนังโป๊นี่แหละ
ครับ ปัจจัยที่ห้าใช่ครับ
คือปัจจัยที่ห้าในชีวิตของเขานะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทำให้เราเห็น เราไม่เคยรับรู้เป็นเพราะว่าเขาซ่อนดี หรือว่าเราใส่ใจเขาน้อยเกินไป
ครับ
หรือเขาต้องการสิ่งนี้มากขึ้น จนกระทั่งปิดเราไม่มิดนะคะ
ครับ
ก็อาจจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันดูหน่อยแล้วค่ะว่าสำหรับผู้ชายอายุ สี่สิบสี่ ปี แล้วก็การแต่งงานที่ผ่านชีวิตคู่มา เก้า ปี เออ มันถึงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะ
ครับ
ความสนใจทางเพศที่อาจจะลดลงด้วยความ คือต่อให้สวยเป็นนางฟ้า
ค่ะ
อืม
ก็เบื่อได้นะคะเก้า
อืม
คือ
ปีผ่านไปแล้ว
อาจจะเป็นความเคยชิน
ใช่ค่ะ ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ค่ะ
อืม
หนังโป๊ต่างหากที่จะมีเวอร์ชันโน้นนั้นนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วเร้าความตื่นเต้นได้นะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของคนวัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นวัยสร้างฐานะ จะต้องประกอบอาชีพ มีความเครียดจากเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมด อย่างระยะที่เกิดขึ้นเนี่ยแหมโควิดมาแล้วเอ๊ะ
ค่ะ
เครียดไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะ ความสนใจทางเพศอาจจะลดลง หรือมีความสนใจแต่ความเครียดที่รุมเร้าทำให้ร่างกายอาจจะไม่ได้ร่วมมือกับจิตใจสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องอาศัยหนังโป๊มาช่วยบิ้วอารมณ์กันบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าหากว่ากำลังบิ้วบิ้วอารมณ์อยู่ แล้วเจอท่าทีของภรรยา ซึ่งมาแอบอิจฉาหนังโป๊ ไม่เข้าใจหนังโป๊
ค่ะ
แล้วเชิดใส่ สะบัดใส่ แยกเตียงนอน
ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่
ไปกันใหญ่เลยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดูแล้วความไม่เข้าใจความไม่ลงตัวตรงนี้ค่ะ เป็นเหตุผลของการค่อยๆห่างกันไประหว่างชีวิตคู่หลายคู่เลยค่ะ
อืม
บางคนก็เริ่มต้นแบบนี้แล้วในที่สุดก็คือไม่มีอะไรกันไปเลย เพราะว่าหลังจากที่พึ่งหนังโป๊สักระยะหนึ่ง แล้วก็ยิ่งเรียนรู้ว่าพึ่งภรรยาไม่ได้ เขาก็จะไปหาตัวช่วยที่อื่นนะคะ ซึ่งเมื่อมีตัวช่วยเหล่านั้นปุ๊บ ชีวิตคู่ก็จะงอนแง่น แล้วก็พังทลายได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาใหม่ค่ะ ตั้งหลักกันดีๆเนาะ
ครับ
ถามหาความเข้าใจที่มีต่อกัน สื่อสารกันให้ชัดเจนมากขึ้น ขณะที่เขากำลังดูหนังโป๊เนี่ย หมอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สนิทกับเขามากพอที่จะร่วม อาจจะไม่ต้องดูด้วยกันก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่ในบรรยากาศเดียวกันนั้น แล้วก็ไม่ต้องเป็นตัวขัดขวาง ตรงกันข้ามคือสังเกตความสนใจ สังเกตความสุขที่เกิดขึ้นกับสามีของคุณผู้หญิงคนนี้ได้
ค่ะ
แล้วก็ลองคุยกันค่ะว่าเราจะเติมเต็มกันและกันได้ยังไงบ้าง มีอะไรที่ทำให้ เก้า ปีที่ผ่านไปแล้วเริ่มรู้สึก อื้อหือ เฉยๆ ชาๆ ชินๆ กันแล้วเนี่ย มีชีวิตชีวามากขึ้นอีกนะคะ หลายๆคนนะคะ ได้หนังโป๊เนี่ยเป็นเหมือนตำรา
ครับ
ในหนังเขาเล่นอะไรกันบ้าง ชีวิตจริงก็อาจจะ อื้อหือ
เอามาลองเล่นดู
ใช่แล้วค่ะ มี คุณครูเป็นตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรม
role play
ก็ถ้าไม่ขัดอกขัดใจไม่ลำบากใจเกินไป ก็อาจจะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ ก็บอกกับเขาได้นะคะ ให้เขารู้สึกว่า อืม มันเรายังรู้สึกปรับตัวกับเรื่องนี้ไม่ได้ ยังทำใจลำบาก เพราะเติบโตมาแบบกุลสตรี อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นก็เกรงใจกันหน่อยนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยโกรธเคืองเขาจน เอิ่ม มีความสัมพันธ์ดีๆแบบเดิมไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเปิดใจคุยกัน ทำความเข้าใจกัน ความรู้สึกผูกพันก็คงน่าจะอีกส่วนหนึ่งที่ดึงให้เกิด เอ่อ ความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีต่อกันได้อีกค่ะ
รักคืออะไร